หนาวเข้ามาแล้ว ตอนนี้ประมาณเดือน 10 วันที่ 16 เดือน 10 เราเริ่มเก็บพริกที่ยังไม่ตาย เข้ามาเก็บที่บ้าน เอาไว้รอ อันนี้มะละกอ มะละกอเล็ก เก็บมาหมดเลย อันนี้มะละกอที่เราเทสนะคะ ตัดต้น แล้วก็อันนี้ขุดมาเป็นต้นเลย เอาไว้เทสปีหน้า อันนี้อยู่ช่วงทดลอง ลองมาดูนะคะ อันนี้ตัดครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ อันนี้จะสลดแห้งหน่อย อันนี้มาไม่เป็นกอ มันไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ รอดค่ะ รอดปีหน้าแน่นอน